นกจริยาฝ่ายหญิงล่าสุดนี้คุณนกเปิดใจถึงชีวิตคู่ เผยตนมีคู่เป็นการเรียนรู้ให้อภัยกันและกันกันไป พร้อมเปิดใจประเด็นที่หลายคนมองว่าเมียหลวงจะนอนกอดทะเบียนสมรส รู้สึกไม่อยากเลิกสำหรับตนเลิกได้แต่ต้องมาเซ็น ต้องจ่ายเยอะๆ เพราะว่าเหนื่อยมาแล้วไม่อยากเสียเวลาฟรี พี่บอกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งมองตาแล้วฉันรู้สึกว่าเธอไม่ได้เป็นคนของฉันเนี่ย เธอก็ไม่ต้องอยู่ด้วยนะ คุณก็ไม่ได้หล่อคนเดียว ฉันก็สวยนะ ฉันจะบอกตัวเองว่าฉันก็สวยนะ ฉันก็มีค่า ถ้าเกิดไม่เห็นค่าฉันจ่ายมาแล้วไปซะ อันนี้ไม่ขู่พูดจริง ในความเจ็บปวดให้หามุมดีๆของมัน อย่าไปทารุณตัวเอง คนเรามีค่าในตัวเองเสมอ เราสวยเพื่อตัวเอง ฉันอยากหันไปมองกระจกแล้วรู้สึกว่าฉันสวย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเปิดเผยค่ะ